จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของหุ้นนิเคอิที่เฮาให้ไป วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเนาะว่าผลออกตัวใดกลับไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันแปดวิ่งรูดเก้ากับแปด ผลที่ออกมาบนออกสองศูนย์หนึ่งล่างออกเก้าแปดจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดก็ออกเก้าแปดเนาะจ้ะ กลับมาเขากับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวจอสองตัวแปดเก้าเก้าแปด กระแตกล่างกันไปเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะได้ไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟันแปดวิ่งรูด ฟันแปดขออภัยจ้ะฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกหนึ่งหาสองล่างออกสี่เก้าจ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮากับว่าเขาเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างกับบ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกลับไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นห้ากับเด่นหกไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันห้าวิ่งรูดก็ให้หกกับห้าไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จะกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้ไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า